ในนิทานชาดกมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เนี่ยสอนแม่ เป็นเป็นลูกของกษัตริย์แต่ว่าสอนแม่พระนางเทวี บอกว่า ผู้หญิงบางคนชอบพูด คำหยาบ ทั้งที่รูปร่างสวยงามหรือนิสัยดีขยันทำงานดีแต่ว่าเอาแต่ใจตัวเองบรรลุโทสะง่าย พระโพธิสัตว์ก็เลยสอนว่าอย่า อย่าไปทำตัวอย่างนั้น พึงทำตัวเหมือนนกดูว่าว นกดูว่าวเนี่ย มันเกิดที่ไหนโยมแม่มันเลี้ยงไหม ส่วนมากมันไปเกิดในรังของอะไร ของกา นกดูว่าวมันจึงเอาตัวรอดมาได้ไม่โดนกาจิกตายซะก่อนเพราะอะไร เพราะมันไม่ร้องออกเสียงซะก่อนมันยังไม่โตมันจึงไม่ร้อง มันโตแล้วมันจึงค่อยร้องวู้วู้วู้เคยได้ยินไหมแต่ถ้ามันเล็กๆอยู่มันไม่ร้องถ้าร้องโดนแม่กาจิกตาย นี่การคือหมายความว่าการที่เราจะพูดอะไรเราทำอะไรต้องคิดก่อนเหมือนที่ หลวงพิจิตรปัตตการพูดว่าคิดก่อนแล้วจึงทำจึงทำได้ทำอะไรต้องคิดต้องหน้าหลังอย่าปล่อยตัวให้คำทำเราไปต้องมีใจเหนี่ยวรั้งเสมอไปต้องมีสติก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ ในเรื่องนี้ก็เหมือนกันนกดูเอาเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ทั้งที่แม่ไม่ได้แม่ออกไกลก็จริงแต่แม่ไม่ได้เลี้ยงแต่กาเลี้ยงแต่มันรู้จักกาลเวลาในการพูด เหมือนที่อาตมากำลังจะหยุดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นกดูเอาในขณะเดียวกันเป็นนกที่สวยงามไหม ดำๆแปลกๆแต่ว่าเสียงมันไพเราะใช่ไหมทุกคนอยากฟังเสียงนกดูว่าว เพราะเสียงมันเพราะเหลือเกิน การพูดจาของเราก็เหมือนกันถ้าเรามีศีลและการพูดจา วาจานั้นเป็นเจ้านายเรา ก่อนที่เรายังไม่พูดไม่เป็นไรแต่เมื่อไรเราพูดไปแล้วนะมันก็เป็นเจ้านายเรา ใช่ไหมโยม มันเป็นเจ้านายเราทันทีแปลกเหมือนกันนะลิ้นอยู่ในปากเราเนี่ย เราจะสั่งให้มันพูดอะไรก็ได้มันเป็นขี้ข้าเราดีๆ แต่พอเราใช้มันพูดไปแล้วมันก็เป็นนายเรา โอเคสังเกตไหมครับ <laughs> เคยสังเกตไหมเนี่ยนี่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราทำตัวเหมือนนกดูเอา ก็คือมีศีลการระมัดระวังมันก็ไม่ตายไม่ตายในนี้ไม่ตายในความรู้สึกของอื่นที่เขามองเรา มองเราที่ไม่ตายหมายความไม่อยากพูดไม่อยากคุยด้วยนะพูดทุกทีมันพูดเรื่องอื่นทุกที <laughs> นี่ท่านอาจารย์พูดอยู่เสมอว่าถ้าไปวัดอตัมแล้วต้องไม่พูดถึงบุคคลที่สาม แต่ถ้าบุคคลที่สี่ที่ห้าน่าจะไม่เป็นไรนะ <laughs> เอ๊ะคงไม่ได้ยิน <laughs> บุคคลที่สาม นั้น เมื่อเรามีศีลแล้วศีลจะทำให้เราเกิดสำรวม การพูดจาก็จะถูกต้อง ต้องทำเหมือนนกดูเอาที่พระโพธิสัตว์สอนอีกเรื่องหนึ่งที่สอนเราดีมากในยุคสมัยก็คือที่สุนทรภู่เนี่ยซึ่งเป็นปราชญ์ เป็นกวีเอกใช่ไหมของโลกคนหนึ่งที่ท่านแต่งแต่งว่าอน้อยตาลหวานลิ้นและสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นพูดชั่วตัวตายทำลาย Mitr จัดสติชั่วดีอยู่ที่ ที่จิวหาใช่ไหมโยมที่จิวหา ถ้าแปลมาอีกด้านนั้นถ้าเราคิดเองก็คือว่า แม้นพูดชั่วตัวตายทำลาย Mitr จะไปสิบชั่วดีหรือที่ปาก <laughs> อันว่าตาลหวานลิ้นและแต่ลมปากขวางหูไม่ไหวขวางหู อันทำไมสุนทรภู่ถึงแต่งคำกลอนนี้ขึ้นมา แต่เราไปวิเคราะห์ตอนเรียนอยู่ปริญญาตรีประวัติศาสตร์สังคมเนี่ยก็ได้ข้อคิดว่า เพราะว่าท่านเคยพลาดอยู่ครั้งหนึ่งคือท่านรู้มาก แต่ท่านไม่รู้การ ในหลวงรัชกาลที่สามเนี่ยก่อนที่ขึ้นครองราชย์เป็นมกุฎราชกุมารอยู่เป็นนักแต่งกลอนด้วยเหมือนกัน เห็นว่าตอนนั้นสุนทรภู่นี่เก่งมากก็เลยเอากลอนที่ตัวเองเนี่ยแต่งแล้วไปให้สุนทรภู่นี่ดู สุนทรก็ก็ดี แต่พอขึ้นไปเฝ้ารัชกาลที่สองเนี่ย มากลับมาทักบอกว่า มันเป็นยังไง เนี่ยที่ในหลวงรัชกาลที่สามท่านเขียนว่า น้ำใสไหลเย็นเห็นตัว และเห็นตัว ปลาปลาเกาะกอบัวอยู่ไวๆ <laughs> ปลาเห็นปลาเกาะกอบัวอยู่ไวอยู่ไวๆอยู่ไวๆสุนทรภู่ก็ตอนแรกเขาให้มาเขาให้มาแก้ก็ไม่แก้นะแต่พอไปแก้ในที่ประชุม อ่ามันอะไรไหวๆในรัชกาลที่สามก็ต้องแก้ใหม่ว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ว่ายแหวกพระทุมมา อยู่ไหวๆคือขอแก้เคล็ดนะ ครั้งที่หนึ่งที่ในหลวงนี้ ไม่พอพระทัยคือรัชกาลที่สามต่อมาไม่พอพระทัยเขาจึงบอกว่า สุนทรภู่นี่เกิดในรัชกาลที่เท่าไหร่ สองดับในรัชกาลที่สามแต่รุ่งในรัชกาลที่สี่ ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ในในรัชกาลที่สามบอกว่าจำจะปลูกฝังคือเรื่องของอีเหนาอ่ะท่านก็แต่งมาจำจะปลูก ฝังเสียอย่างแล้วให้ลูกแก้วสมปรารถนาก็คือคือเขามีการพูดว่าต้องการให้ลูกนี่แต่งงาน น่าจะเป็นเรื่องของเงาะป่านะโยม ทีนี้สุนทรภู่ก็มาแก้สุนทรภู่ก็บอกว่าปรารถนาอะไร ในหลวงรัชกาลที่สามก็เลยจะหนักแต่ตอนนั้นเป็นในที่ประชุมมาเป็นเป็นมกุฎราชกุมารแกก็เลยแก้หน่อยว่าจำจะปลูกฝังเสียอย่างแล้วให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หา อันบอกพระองค์แต่งงาน สุนทรภู่ก็เลยต้องบวชเร่เร่ร่อนไป <laughs> ท่านจึงแต่งคำกลอนนี้ว่าอันว่าตาลหวานลิ้นและสิ้นซาก แต่ลมปาก หวานหูไม่รู้นา แม้นพูดชั่วตัวตามทำนายจะสถิติชั่วดีที่ชีวา
ท่านอาจารย์สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
เพราะมัน เออ สิบโมงครึ่งแล้ว
ท่านอาจารย์ไม่ต่อยระฆังอ่ะ
จบพอดี ตัวสุดท้ายพอดีเลยโยม อยู่ห่างระฆัง
อาจารย์ตีระฆัง
สมควรแก่กาลเวลาโยม ถ้าพูดต่อไปเดี๋ยวไม่จะบินเอ้ยไม่ใช่ นั่นสรุปว่าถ้าเรามีศีลศึกษามาดีแล้วก็จะส่งผลให้วาจาที่พูดออกไปนั้นเหมาะสม ดีแล้วด้วยก็ดูนาฬิกาอยู่เหมือนกันว่าสิบเอ็ด สิบสามสิบเพราะว่าท่านอาจารย์ที่บอกว่าประมาณนั้นก็ได้น่าจะได้ ก็เลย ขอยุติการแสดงพระธรรมนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพรครับ